ทีนี้มาดูการติดตั้งแก๊สในหน้าเครื่องยนต์ของ innova เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ รหัสเครื่องจะเป็นรหัส หนึ่ง ที อาร์ นะครับ เอ ที ก็คือเป็นเกียร์ออโต้กัน ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ในระบบแรงม้าน่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ ทีนี้ในส่วนตัวหม้อต้มเองในชุดติดตั้งเนี่ยในคันนี้ใช้เป็น เอ ซี Premium นะครับ ตัวท็อปสุดเลย ที่หงทองออโต้แก๊สเองเนี่ยเวลาติดตั้งรถที่ระดับใกล้เคียงกับหม้อต้มเดิมที่ให้มาในชุดเก่าเนี่ย มันจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าเป็นตัวโทมาเซโต้สีเงิน แต่ทางบริษัทเราเปลี่ยนเป็นหม้อต้มสีทองนะครับ มันจะรองรับได้ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ถามว่าจำเป็นไหมในระยะรอบยาวๆเนี่ยการใส่อุปกรณ์ที่ถูกต้องเนี่ยมันจะช่วยยืดอายุการสึกหรอของเครื่องยนต์ไปได้เยอะเลย ตัวนี้เป็นหลังทองนะครับได้ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า แล้วก็สายไฟทุกเส้นเนี่ยเราจะทำการหุ้มท่อโปโล แล้วก็เทปดำพันสายไฟพันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนท่อยางแก๊สของเราเองจะใช้เป็นท่อปาร์เกอร์ ซึ่งตัวนี้เป็นเกรดสูงสุด ของอุปกรณ์แก๊สแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้สามารถใช้งานได้ สองถึงสาม ปีโดยไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็ท่อจะไม่กรอบเลยนะครับ ไล่ไปตัวนี้จะเป็นตัวกรองแก๊ส กรองแก๊สจะเป็นส่วนที่ เอาไว้ดักเศษเหล็กที่มาจากถังนะครับ หลังจากผ่านกรองไปแล้วเพื่อไม่ให้มันเข้าไปที่หัวฉีด ก็จะเอา cable tie พันไว้ตลอด แล้วก็ส่วนสายไฟทุกเส้นก็มีการหุ้มท่อบอลโลตลอดแนวครับ ตัวนี้จะเป็น map sensor เป็นตัวประมวลผล ครับผม แล้วตรงนี้ที่บริษัทเราเองเนี่ยในการติดตั้งบล็อกที่เป็นสเปคของ พวกเครื่องยนต์ หนึ่ง ที อาร์ หรือ สอง ที อาร์ ที่เป็นใน Fortuner หรือว่า Vigo หรือว่าจะเป็น Innova เนี่ยมันเป็นบล็อกเดียวกัน ของเราจะใช้เป็นรางแยกครับเป็นรางคู่ ตรงนี้ก็เพื่อให้มันวางและจ่ายตำแหน่งตรงนี้ได้ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ไม่ได้เกะกะ ส่วนสายไฟตรงนี้ก็มีการพันทุกเส้นนะครับ จะทำให้ประสิทธิภาพในการจ่ายตรงนี้วิ่งได้สมบูรณ์เหมือนน้ำมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งถังล่าง สี่สิบสาม ลิตรของ innova นะครับ ที่ของบริษัทหงทองออโต้แก๊ส ก็คือ เราจะ ใช้แผ่นเหล็กหนา แปด มิลไว้เป็นตัวดามถังนะครับ แล้วก็เป็นตัวยึดการครอบถังข้างหลังโดยใช้เหล็กแกนกลางขนาดนี้ เหล็กนี้มันหนาประมาณ ยี่สิบสี่ เซน ยี่สิบสี่ มิลครับ แล้วก็ซึ่งความแข็งแรงตรงนี้อยู่แน่นอน แล้วก็เราใช้น็อตตัวใหญ่ล็อกอีกสองครั้งอีกสองตัวนะครับกันคาย เพื่อยึดเหล็กตัวนี้กับฝาถังด้านล่าง ส่วนที่ตัวแผ่นเหล็กตรงนี้จะสีกระถังก็คือเราใช้ตัวนี้เป็นเป็นตัวยางรองไว้ก่อน อันหนึ่งวิธีการที่ทำแบบนี้ก็คือไม่ได้ตัดไม่ได้เจาะไม่ได้เชื่อมรถของ innova เลย โดยใช้น็อตอีกห้าตัว นะครับ ยึดแล้วก็มีตัวหลังประคองประคองด้านหลังถังไว้อีกทีหนึ่งไม่ให้ถังมัน เอ็นไปเอ็นมา วิธีนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือไม่มีการตัดไม่มีการเจาะไม่มีการเชื่อมรถเลย แล้วก็ยางตัวนี้เราจะใช้ยางใหม่ทุกเส้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพลิกถังด้านหลังให้ดูว่าว่า มัน มีตัวหุ้มอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวถาดเหล็กปิดนะครับแล้วเราก็ตีโค้งเข้ารูปกับถังเลยตรงนี้ก็จะมีช่องว่างเว้นไว้ให้ให้ไปขูดเลขถังส่วนพวกนี้ก็จะซีลซิลิโคนหมดนะครับไม่มีทางที่น้ำจะเข้าได้แล้วก็ใช้น็อตตัวเล็กๆตรงนี้ยึดอีกครั้งหนึ่ง ก็วิธีการติดตั้งก็คืออีกครั้งหนึ่งก็คือไม่ได้ไม่ได้เจาะรถเลยแม้แต่รูเดียวเลยครับใช้ ขากับคัสซีเดิมเลยนี่ก็จะเป็นวิธีเอาถังเข้าเข้าไปด้านในนะครับ วิธีทำแบบนี้จะทำให้ ระยะห่างจากกันชนท้าย ห่างเยอะมากครับ นี่เราทำการยึดขาเข้ากับรูคัสซีเดิมครับ วิธีการยึดถังพวกนี้เราใช้ปืนลมยิงเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ามันมันแข็งแรงแน่นอน วิธีทำแบบนี้จะทำให้ ระยะห่างจากกันชนท้าย ห่างเยอะมากครับ กฎหมายกำหนดไว้ให้ ยี่สิบ เซนแต่ตัวนี้จริงๆมันมียางอะไหล่อีกประมาณ สองถึงสาม เซน แต่ว่ากฎหมายให้วัดจากหลังติดตั้งยางอะไหล่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งติดเสร็จแล้วก็ยังห่างน่าจะเกิน ยี่สิบสอง เซนอยู่ดีซึ่งถ้าเกิดจริงๆแล้วไม่นับยางน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า เซนครับก็ผ่านกฎหมายข้อนี้อย่างชัดเจน